ระบบการเกษตรแบบยั่งยืนที่สอดคล้องตามแนวนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ตอน วนเกษตร Agroforestry วนเกษตรคือการทำการเกษตรในพื้นที่ป่า อาทิ ปลูกพืชแซมในพื้นที่ป่าธรรมชาติ นำสัตว์ไปเลี้ยงในป่า เก็บผลผลิตจากป่ามาใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืน รวมทั้งการสร้างระบบเกษตรให้มีลักษณะเลียนแบบระบบนิเวศป่าธรรมชาติ การทำเกษตรแบบวนเกษตร ส่วนใหญ่พบในชุมชนที่อยู่ใกล้ชิดพื้นที่ป่าธรรมชาติ โดยเกษตรกรจะทำการผลิตโดยไม่ให้กระทบต่อพื้นที่ป่าเดิม ซึ่งเป็นการช่วยรักษาสภาพแวดล้อม และเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติ ซึ่งสร้างความยั่งยืนให้กับผลผลิตทางการเกษตร อนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพของทั้งพืช และสัตว์ และการอยู่ร่วมกันของพื้นที่ป่ากับการเกษตร ทำให้ลดปัญหาการบุกรุกป่า ระบบวนเกษตรนี้ จะให้ความสำคัญกับองค์ประกอบของพืชแต่ละระดับที่สัมพันธ์กัน พืชแต่ละระดับนี้ จะมีการเกื้อกูลซึ่งกันและกันทางด้านธาตุอาหาร และปริมาณแสงแดด เช่น พืชระดับที่ต้องการแสงมาก ได้แก่ พืชจำพวกไม้ยืนต้น ไม้ใช้สอย เช่น หมาก มะพร้าว ยาง พืชระดับที่ต้องการแสงปานกลาง ได้แก่ พืชจำพวกไม้ผล เช่น มะม่วง มังคุด ทุเรียน พืชระดับที่ต้องการแสงน้อย ได้แก่ พืชจำพวกสมุนไพร พืชผักสวนครัว เช่น ขิง ข่า ตะไคร้ พืชระดับสุดท้าย ได้แก่ พืชจำพวกพืชคลุมดิน วนเกษตร อยู่ร่วมกับป่าธรรมชาติเพื่อสร้างระบบการเกษตรที่ยั่งยืน จัดทำโดยกองนโยบายเทคโนโลยีเพื่อการเกษตรและเกษตรกรรมยั่งยืน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์